อ๋อก็ ดีใจได้น้องๆมาเล่นครับแล้วเราพยายามทำ หนัง วัยรุ่นอะเนาะเราพยายามทำหนังรุ่นใหม่โดยคนรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับกับวิธีคิดแบบใหม่ๆก็ดีใจครับเดี๋ยวไปรอลุ้นตอนเปิดกล้องรอร่วมสนุกกับน้องๆอีกที
อย่างเรื่องราวมันจะเป็นยังไงคะ
ครับ
มันง่ายๆเลยครับลางหนังรัก สี่เศร้าของคนสี่คนแต่ละคนมีมุมมองเป็นของตัวเองฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นหนังสี่เรื่อง
อย่างน้อง Saint ล่ะเป็นยังไงคะกับเรื่องนี้
ครับ
บทบาทของเราเป็นยังไงเอ่ย
เรียกได้ว่าเป็นการพลิก character เหมือนกันครับพลิก character ครับจริงๆอยากให้รอดูกันว่าเรียกว่าเปลี่ยน look เลยตั้งแต่ทรงผมยันเรียกได้ว่าลวดลายในตัวเลยดีกว่า
ไม่เป็นไรโอเค
อยากรอติดตามให้รอติดตามกันดีกว่าครับ
ฟ้านะคะ
ค่ะจริงๆก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนคนหนึ่งที่ฟ้าเชื่อว่ามันมีจุดร่วมกับหลายๆคนนะคะแล้วก็แต่ละคนมักจะเป็นนางเอกหรือว่าพระเอกในเรื่องของตัวเอง
อืม
ฉะนั้นฟ้ามันก็น่าสนใจตรงที่ว่าแต่ละคนจะเล่าออกมายังไงอย่างตัวของฟ้าเองก็มีมุมของตัวละครที่แบบ น่าจะแบบคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะสนุกไปด้วยกันได้ค่ะ
น้องพีคนะคะ
ครับผมสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นเหมือนหนังเรื่องแรกครับ แล้วก็ character ในเรื่องเอาจริงๆมันก็มีบางอย่างที่ตรงกับตัวเรา แล้วก็บางอย่างที่อาจจะต้องปรับเข้ากับตัวละครครับ แต่ว่าพี่คิดว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นหนังที่ทุกคนสามารถแบบ relate กับตัวเองได้ ว่าเราอาจจะเหมือนหนึ่งในตัวละครสักตัวหนึ่งในเรื่องนี้อะไรแบบนี้ครับ
น้องมีน
ครับก็ เหมือนที่เพื่อนๆพูดมานะครับผมว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นภาพยนตร์ที่ถูกใจวัยรุ่นหลายๆคนรวมถึงผมว่าโดยเฉพาะวัยรุ่นกรุงเทพนะเพราะว่าเรื่องนี้จะเล่าเรื่องราวของกรุงเทพได้อย่างจริงจริงจังแล้วก็จริงใจมากๆแล้วก็เราเชื่อว่าใน4 character ของพวกเราอ่ะต้องมีสัก character หนึ่งแหละที่ตรงกับ ใครสักคนหนึ่งต้องตรงสักหนึ่ง character แน่นอนครับผม
เรียกว่าเป็นตัวแทนผู้ชม
ใช่ คือเหมือนพวกเราทั้งสี่คนก็เป็นในเรื่องราวความสัมพันธ์ที่ เชื่อว่าหลายๆคนต้องมีประสบการณ์ร่วมกับพวกเราแน่นอนสักหนึ่งตัวละครแน่นอนฮะ
ใช่
อยู่ที่ว่าจะร่วมลุ้นแล้วก็ร่วมเชียร์แบบใคร
ความสนุกสนานของหนังเรื่องนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักที่ทั้งหมด
ใช่ครับ
ความรักสี่รูปแบบ
ใช่ครับ
จะได้ดูได้เห็นกันเมื่อไหร่คะสำหรับหนังคะ
ได้ดูได้เห็นก็24ครับ24ธันวาฉายครับผม แน่นอนครับ
สุดท้ายแล้วค่ะ
Christmas Eve ครับผมไม่มีอะไรครับ
สุดท้ายแล้วให้ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ให้กับแฟนๆได้ติดตามกันนะคะ
ฝาก
ให้น้องๆฝากดีกว่าน้องๆแฟนเยอะกว่าอ่ะ Saint ก่อนเลย
เอาครับครับเอาละครับก็
ไม่เป็นไรพูดเลย
ฝากภาพยนตร์เรื่องวอนด้วยครับวอนเธอครับผมเรียกว่าเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับเรียกว่ารักสี่เศร้าของเราสี่คนครับผมแล้วเราว่ามีความสนุกมากมายมาติดตามกันว่าความสนุกของแต่ละ character เรื่องราวที่จะตรงใจของคุณแค่ไหนในแต่ละ character ในแต่ละเรื่องราวของ story ครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยกับวอนเธอครับ
ครับขอบคุณ
ฟ้าฟ้าฟ้า
ก็ฝากละครเออโทษค่ะก็ฝากหนังเรื่องนี้ด้วยนะคะฟ้าเชื่อว่ามันเป็น หนังแห่งยุคสมัยเนอะแล้วก็คงมีอะไรหลายๆอย่างที่อยู่ในหนังที่อยากให้ทุกคนได้ติดตามได้สังเกตแล้วก็ได้อินไปกับมันอยากให้ติดตามจริงฟ้าเชื่อว่าทุกคนก็ทำเต็มที่แล้วก็พวกเราจะทำให้เต็มที่ค่ะ
ครับผมสำหรับ หนังเรื่องนี้นะครับพี่คิดว่ามันเหมาะกับ คนทุกเพศทุกวัยครับผมสามารถดูได้ทั้งครอบครัวเลยเพราะว่ามันก็มีเรื่องราวความรักที่ต่างกันทั้งยุ่งเหยิงความสัมพันธ์แบบเพื่อนหรือว่าความสัมพันธ์กับครอบครัวด้วยซ้ำยังไงก็อยากให้ทุกคนติดตามเรื่องนี้นะครับ
ครับผมก็สุดท้ายก็ฝากวอนเธอด้วยนะครับ เชื่อว่าเป็นภาพยนตร์ปลายปีที่จะทำให้ผู้ชมทุกคนเต็มอิ่มกับปีนี้แล้วกันผมว่าอย่างนี้ดีกว่าครับผมกับวอนเธอฝากด้วย 24 ธันวาคมนี้ครับผม